นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อน บทนำ อัคคพล ครางกระหึ่มในลำคอ สาบานกับตัวเองว่าเขาจะต้องเอาคืนหล่อนอย่างแน่นอน ผู้หญิงสวยคนนั้น คนที่หลอกลวง คนที่เขาได้พบเพียงครั้งแรก แล้วถูกตาต้องใจ คนที่เขาอยากได้เธอเอาไว้อุ่นเตียง เธอกลับหลอกเขา ให้ติดบ่วงพิศวาส เป็นเพราะความสวยของเธอแท้ๆ กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอก เขาก็ไม่เหลืออะไร นอกจากความอับอาย และความโกรธแค้น แน่ละคนอย่างอัคคพล จะไม่ยอมให้ตนเองต้องตกเป็นเหยื่อเพียงฝ่ายเดียวอย่างแน่นอน ไปล่าตัวหล่อนมา ไม่ว่าหล่อนจะเป็นใครมาจากไหน หล่อนจะต้องชดใช้ เขาจะต้องเอาคืนอย่างแน่นอน ส่วนตัวของคนถูกล่าเมื่อถูกจับได้ เธอจะต้องทำอย่างไร เธอหมดหนทางหนี ต้องยอมสารภาพเมื่อถูกจับได้แต่ไม่วายต้องเสียตัว ให้กับชายร้อนพิศวาสที่พรากเอาความสาวไปจากเธอ แม้จะรู้ตัวว่าผิด แต่ความพิศวาสของเขาไม่มีวันหมดลงง่ายๆ แล้วพลอยจันทร์จะทำอย่างไรต่อไป เธอจะหนีคนใจร้ายที่ตามมาเอาคืนเธออย่างไร แทนที่เขาจะติดบ่วงพิศวาสของเธอ แต่เธอกลับติดบ่วงรักเขาเสียเอง จบแล้วนะคะ นี่คือบทนำเนาะ บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อนเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ เป็นอย่างที่ตาเคยบอกเนาะ ว่าตาเป็นคนเขียน ขึ้นมาเองนะคะ ก็เขียนทุกวันค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีกี่ตอนนะ เพราะว่าพอมีเวลาก็เขียนนะคะ อืม ตามนั้นแหละ แล้วก็ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะว่าตาไม่มีเงินเดือนนะคะ ทำงานกับที่บ้านเนาะ ก็กินเงินกงสีนะคะ จะมีเงินก็จาก YouTube นี่แหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทุกเดือนเนาะ เพราะว่า มันจะต้องได้หนึ่งร้อยเหรียญ แต่ว่าบางเดือนก็ไม่ถึงร้อยนะคะ ก็ ยอดวิวน้อยค่ะ สู้ช่องใหญ่ๆไม่ได้เนาะ ก็ฝากคนที่เหลือๆเนาะ ที่ชื่น ที่ชื่นชอบผลงานของตาก็ ช่วยๆตาบ้างก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ